ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Ragnarok X Next Generation กับผม MRSilver นะครับสำหรับใน part นี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาลองทดสอบขวานบอสขวาน เอ็ม วี พี ซึ่งผมโดนค่าตัวไปประมาณหมื่นหน่อยๆนะครับค่าตัวในที่นี้ฮะก็โดนตั้งแต่การซื้อขวานมาเพราะอย่างที่เกิดใน part ก่อนหน้านี้นะครับว่าดวงของผมเนี่ยตั้งแต่เล่นมาเลยนะไม่เคย drop ของบอสเลยสักชิ้นหนึ่งนะครับยกเว้นก็จะเป็นพวกชิปอันนั้นได้อยู่โดยพื้นฐานค่าตัวของขวานเนี่ยเฉพาะ diamond นะครับก็อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน ถ้าตีเป็นเงินก็จะอยู่ประมาณ เจ็ดถึงแปดพัน บาทนะครับและ part ก่อนหน้านี้นะครับผมได้ทำการตีบวกขวานไปอีกผมก็ต้องโดนในส่วนตรงนั้นไปอีกนะซึ่งอย่างที่เห็นนะครับมันไม่ติดบวกสี่ให้ผมณปัจจุบันก็เลยได้ทดสอบเป็นแค่บวกสามเท่านั้นถ้าเพื่อนๆอยากสนับสนุนช่องนะครับก็สามารถกดสมัครสมาชิกช่องกันได้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปแล้วก็ในส่วนของเนื้อหาที่เราจะมาลองทดสอบ damage นะครับเราจะมาวัดความแตกต่างระหว่างขวานทองบวกสามกับขวานขาวบวกห้าคุ้มค่าไหมกับเงินที่เสียไปหมื่นกว่าบาทก่อนที่เราจะไปเข้าหัวข้อคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกมเติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลยไม่ว่าจะเป็นบีเทพบรณะชีวิตนิรันดร์ Ragnarok X Next Generation ก็มีโปรเช่นกันยิ่งซื้อมากยิ่งคุ้มมาก ROX แพ็คใหญ่ราคาสุดพิเศษแล้วก็เกมอื่นๆอีกมากมายและถ้าใครไม่สะดวกช่องทาง Facebook เราสามารถ add ไลน์ at PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay และก่อนที่ผมจะพาเพื่อนๆไปลองทดสอบ damage ของขวานนะครับเดี๋ยวผมให้ดูรายละเอียดของขวานณปัจจุบันก่อนสำหรับขวานบอสนะครับเขาก็จะมี skill เฉพาะขนาดปล่อย skill หรือโจมตีทั่วไปมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ที่จะเพิกเฉยต่อ def ของเป้าหมายส่วนค่า status พื้นฐานของเขาก็จะบวก P Attack สามร้อยยี่สิบ P Pen หนึ่งร้อยหกสิบและในส่วนของการ Refine บวกสามนะครับ P Attack จะอยู่ที่ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ Final P Pen อยู่ที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ส่วนถ้าเป็นขวานขาวนะครับก็จะเทียบเท่ากับอุปกรณ์เลเวลแปดสิบทำให้มีค่า status พื้นฐานนะครับบวก P Attack สี่ร้อยแปดสิบ P Pen สองร้อยสี่สิบส่วนการ Refine นะครับก็จะบวกห้าตรง P Attack ตรงนี้ก็จะบวกอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ Final P Pen บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ถ้าเปรียบเทียบค่า status พื้นฐานของขวานขวานสีขาวเนี่ยก็จะมีค่า status พื้นฐานมากกว่าแต่ในส่วนของการ Refine ขวานขาวก็จะบวกเปอร์เซ็นต์ให้น้อยมากกว่านะครับแต่ถ้าเป็น Final P Pen เนี่ยจะบวกมากกว่าเพราะว่าขวานบอสอย่างที่เห็นนะครับเพราะว่าผมตีไปแค่บวกสามส่วน P Attack ขวานบอสเนี่ยจะมากกว่า สิบสี่เปอร์เซ็นต์นะครับและแน่นอนในการที่เราจะทดสอบนะครับผมก็จะทำการสวมใส่การ์ดณปัจจุบันที่ผมสวมใส่อยู่นะก็จะมีวาดอนกับมารีนางั้นเดี๋ยวเราไปลองทดสอบกันเลยดีกว่านะครับแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะลองทดสอบเป็นขวานขาวก่อนแล้วกันนะครับก็สวมใส่ขวานขาวมาแล้วก็มาทำการสืบทอดเลเวลของอุปกรณ์รวมถึงออฟแมวด้วยนะครับอ่ะถ่ายทอดไปสืบทอดนะครับ แล้วเดี๋ยวผมไปทำการถอดการ์ดนะครับ ถอดนะครับจากนั้นก็มาทำการใส่ไปที่ขวานะครับผม บึ้ง บึ้ง แล้วก็มาดูในส่วนของข้อมูล status ของตัวละครณปัจจุบัน P Attack ก็จะอยู่ที่ แปดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก P Pen จะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด จะเพิ่ม Final P Pen ห้าสิบสองจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ Final P Pen นะครับจะอยู่ที่ หกสิบ จุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ ส่วนในการที่เราจะลองทดสอบนะครับค่า status ก็จะอัพตามนี้ ในส่วนของ skill ที่ใช้งานก็จะใช้เป็น สาม skill หลักๆ มี skill Meltdown skill Mel Knight และก็ Zenith Storm นอกนั้นก็จะเป็น skill เปิด buff แบบปกตินะครับผม การลง skill ก็เหมือนการทดสอบก่อนหน้านี้เลย เมื่อเราดูข้อมูลเสร็จสิ้นเรียบร้อย ก็มาลองทดสอบ damage กันนะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะลองทดสอบเป็นหุ่นฟางก่อน กดตั้ง auto ไปเลยแล้วกันนะครับบึ๊บ เปิด buff เรียบร้อยนะฮะ Zenith Storm ตีเข้าไป skill Mem นะครับก็จะอยู่ที่ดอกละ หนึ่งแสนสี่หมื่น นะครับผม Meltdown ก็จะแรงหน่อยนะครับ อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ส่วน Zenith Storm นะครับก็จะอยู่ที่ดอกละ ห้าหมื่นสองพัน นะครับเฮ้ย ห้าหมื่นหกพัน อ่ะดอกละ ห้าหมื่นหกพัน นะครับ ส่วน damage ต่อวิที่เราทำได้ณปัจจุบันตอนนี้นะครับก็จะอยู่ที่ สองแสนหกหมื่น นะครับ สามสิบ วิอยู่ที่ สองแสนหกหมื่น เช่นกัน ส่วน damage หนึ่งนาทีนะครับก็จะอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น นะครับราวๆนี้เลย แล้วก็เดี๋ยวเรามาลองทดสอบกันต่อนะครับกับ King Damos กุ้ง Lobster Mini Boss นะครับผมก็จะเป็นเจ้าตัวนี้นั่นเอง มาเดินไปใกล้ๆก่อนนะ ตอนนี้ไม่มี buff อะไรนะครับ ค่า status ก็อยู่เท่าเดิม กดไปครับ skill เชิบ Mem ดอกละ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น นะครับ สี่พัน Zenith Storm นะครับ ดอกละ สี่หมื่นห้าพัน นะครับ Meltdown น่าจะแสนสองนะ อ่าแสนสามนะครับ ค่อนข้างเบา เบากว่าสายฟรีเยอะเลย <laughs> เทียบไม่ได้ เกิน damage ต่อวินะครับจะอยู่ที่ สองแสน damage สามสิบ วินะครับ สองแสน เนาะ ถ้าเป็นพวกบอสพวกนี้นะครับก็จะลองทดสอบแค่ สามสิบ วิแล้วกันนะครับ เพราะว่าหลังจาก สามสิบ วิไปแล้วเนี่ยบางตัวเขาจะมี skill ไม่ว่าจะเป็น slow หรือจะเป็นในส่วนของการเรียกลูกน้อง การทดสอบ damage อาจจะลำบากนิดนึง อ่ะคราวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาลองทดสอบกับ Orc Hero กันต่อนะครับ ก็เป็นบอส เอ็ม วี พี ขอ buff หายหมดก่อนนะครับอ่าตอนนี้ผมสามารถใช้ buff ได้แล้วเนาะ กดไปนะครับชาร์จ buff ให้เรียบร้อย ตีไปครับ ซูมกล้องออกมาหน่อยแล้วกัน Mem ดอกละ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น นะครับ Zenith Storm ก็จะเบาลงมาหน่อยเนาะ ตีไปครับ damage ต่อวิก็จะอยู่ที่ สองแสน เนี่ยแหละ สองแสนหนึ่ง นะครับ สองแสน น่าจะราวๆนี้ ชึบชึบชึบ โอเคนะครับ ก็จะอยู่ที่ สองแสน ถัดมาก็มาเปลี่ยนขวานเป็นขวานบอสค่าตัว หนึ่งหมื่น กว่านะครับ <laughs> และได้แค่บวกสามด้วยนะ อย่างเกลือ สืบทอดไปนะครับ เอาเลเวลอัปเกรดกับออฟแมวมา บึ้ง แล้วก็ทำการสวมใส่การ์ดเข้าไปใหม่บาบเข้าไป บาปเข้าไปอีก ดึง เปลี่ยนเสร็จก็มาดูข้อมูลค่า status ของตัวละครณปัจจุบัน ในส่วนของค่า P Attack ก็อยู่ที่ เก้าพันสองร้อยสิบสอง ก็เยอะมากกว่าขวานก่อนหน้านี้นะครับ ถึงแม้ว่าขวานบอสเนี่ยจะมีค่า status พื้นฐานน้อยกว่า แต่ในส่วนของเปอร์เซ็นต์การ refine เนี่ยจะมากกว่านะครับ P Attack ตรงนี้ก็เลยมากกว่าเนาะ และในส่วนของ P Pen ตรงนี้นะครับก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย จะเพิ่ม Final P Pen ห้าสิบเอ็ดจุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ และตรงนี้นะครับ Final P Pen จะอยู่ที่ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็คือข้อมูล status ที่ถูกปรับเปลี่ยนไปต่อมาก็มาลองทดสอบ damage นะครับ เราก็จะเริ่มกันที่หุ่นฟางเหมือนเดิมนะครับ ตัวเดิมเลย skill ก็เหมือนก่อนหน้านี้นะครับผม ไม่ได้ถูกปรับเปลี่ยนอะไร แค่ปรับเปลี่ยนขวานมาเท่านั้น จากนั้นก็กดไปเลยครับ ชืบ อืม เหมือนจะ <laughs> ไม่ได้แตกต่างกันสักเท่าไหร่เลยนะ นี่สินะ ค่าตัวของขวาน หนึ่งหมื่น บาทนะที่โดนไป <laughs> damage ต่อวิตอนนี้นะครับจะอยู่ที่ สองแสนหก นะครับ เมมนะครับ แสนสี่ เซนี ห้าหมื่นเจ็ด แล้วก็เมลดาวนะครับ แสนเจ็ด เดี๋ยวรอดู damage ต่อวินะครับ ชึบชึบชึบ เรียบร้อยนะครับผม อยู่ที่ สองแสนห้า สองแสนหก นะฮะ damage ต่อวิราวๆนี้ ต่อมามาลองทดสอบ damage กับบอสคิงดามอสเจ้ากุ้งล็อบเตอร์ mini boss ใส่ skill ไปครับผม เปิด buff เรียบร้อย ตี อ่าอันนี้แรงขึ้นหน่อยนะ นิดนึง ให้เขารัว skill ไปก่อนนะครับ damage ต่อวิ รอ สามสิบ วิ สามสิบ วิจะอยู่ที่ สองแสนหนึ่ง นะครับ ห้า สองแสนหนึ่ง แรงกว่าอันเดิมอยู่นะ และถัดมาก็จะเป็นบอสออกฮีโร่นะครับ เราก็จะเดินเข้าไปใกล้หน่อยนะฮะ mark หัวเรียบร้อย ใส่ skill เข้าไป เมมรัวๆเมมรัวๆ damage ต่อวิอยู่ที่ สองแสนหนึ่ง อาจจะมีพุ่งบ้างนะครับ ตอนตีไม่สนเกาะ แต่โดยพื้นฐานผมเล่นเป็นสาย พีเพนอยู่แล้วนะครับ ก็เจาะเกาะ มันต้องไปเพิ่ม Final P Damage Bonus เนาะ และ damage สามสิบวิจะอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่น นะครับตะกี้ก่อนหน้านี้นะ หลังจากที่เราทดสอบ damage ของขวานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จากที่โดนไปหมื่นกว่าบาท <laughs> เอาจริงๆ damage เพิ่มขึ้นมาไม่เท่าไหร่นะ เพิ่มเหมือนไม่เพิ่มมันเพิ่มให้น้อยมากๆ และถ้าอยากให้เพิ่มมากกว่านี้แน่นอนนะฮะก็ต้องไปตีบวก refine เพิ่มมากขึ้น ซึ่งถ้าจะตีบวกก็ต้องหาคิตตันมาอีก ก็อาจจะต้องใช้เวลาสักพักใหญ่ๆเลยนะครับแต่โดยพื้นฐานแล้วอ่ะต่อให้เราไม่ใช้ของบอสนะครับ ผมว่าใช้ของขาวยาวๆเนี่ยสามารถเล่นได้เลยเห็นไหมเพราะอย่างที่เห็น damage ของบอสเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมานิดเดียวเท่านั้น ถ้าเพื่อนๆสามารถทำของขาวสักบวกหกได้นะครับ ก็ถือได้ว่าค่อนข้างเพียงพอแล้ว และถ้าเราทำบวกเจ็ดได้อีก ก็ทำยังไงก็ได้นะทำให้ตัวละครเนี่ยบวกไปเยอะๆเพื่อที่เราจะทำการปลุกพลังให้ได้ การที่เราทำตามเงื่อนไขการปลุกพลัง refine ตรงนี้มันจะบวกเปอร์เซ็นต์ให้อีกนะครับ เพิ่มเติมเข้าไปอีกเนี่ยอย่างน้อยๆทำบวกเจ็ดให้ได้สักสี่ชิ้น ในส่วนของ refine ก็จะบวกให้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ตรงนี้ผมว่าน่าจะเห็นผลมากกว่านะครับ เหมือนบอกตัวเองอะ <laughs> แต่ก็อย่างที่เห็นนะครับว่าผมซื้อขวานมาเรียบร้อยแล้ว จากนั้นขวานสีขาวที่ผมมีอยู่ในปัจจุบัน ก็ต้องทำการย่อยอุปกรณ์นะครับ ที่ผมจะได้เอาหินตีบวกออกมา อ่ะย่อยเลยแล้วกันนะครับ บึ้ม ไหนๆก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วเนาะ เสียดายเหมือนกันนะครับ รู้อะไรไม่เท่ารู้งี้ รู้งี้ใช้ของสีขาวยาวๆนั่นแหละดีที่สุดแล้วนะครับ หลังจากที่เราสังเวยขวานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็ต้องมาทำการถลุงสินะ นั่งยองๆครับ นั่งยองๆ วิ่งก่อนก็ได้อะ ชึบ แล้วก็วาร์ปมาครับ ลองดูซิ แล้วเราก็จะกด ตรงที่ ตรงนี้ โอ้โห ก็สำหรับ part นี้ประมาณนี้ดีกว่านะครับ กับเกม Ragnarok X Next Generation จากการที่เราลองทดสอบ damage ไป ไม่จำเป็นที่เราจะต้องเล่นของบอสนะครับ เสียตังค์เปล่าๆ damage ก็ไม่เพิ่ม ก็สามารถดูตัวอย่างได้จากผมนะครับสำหรับ part นี้ยังไงก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับ สามารถสมัครสมาชิกช่องได้นะครับ เพื่อสนับสนุนให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป และก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เข้ามารับชม เจอกันใหม่ part หน้าครับ ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย